นี่ก็อยู่กันที่ร้านคุณแม่แล้วนะครับ วันนี้กำลังจะคิดว่าเราจะกินเมนูอะไรดี กำลังคิดว่าเราจะกินเมนูอะไรดีครับ ให้ดูหม้อ อืม ไก่ดาดา ดูไก่ดาดาครับ โครงไก่ อืมวันนี้จะแทะโครงไก่ อื้อหือทุกคน โครงไก่แบบเปื่อยๆ อื้อหือ นี่แล้วคุณแม่ก็มีลูกค้านะครับ เยอะแยะสองโต๊ะเลย นี่นะครับ ว่าเราจะกินข้าวดีวันนี้ ข้าวก็มีนะครับ หม้อที่สองแล้วแม่บอก อื้อหือ ข้าวก็น่ากิน ข้าวก็น่ากิน หรือจะกินข้าวแล้วก็ กับแทะโครงไก่ดีกว่า กินข้าวกับแทะโครงไก่ดีกว่าวันนี้
แต่แม่เมียมื้อนี้
นี่นะครับ นี่ก็มีน้ำวันนี้มีสองน้ำยานะครับ
สู่แต่เช้าพุ่นน่ะ ข้าวเบิดหม้อนึงแล้ว
มีน้ำยากะท
อันนี้คุณพ่อไปไปหุงข้าว
ิ นี่ แล้วก็น้ำยาป่านะครับ
เออ
อื้อหือ
ครู ครูเขาเป็นครูนั่นน่ะ
กินอะไรดีวันนี้ อยากกินทุกอย่างเลย
น่ะครูหมดเลยนะ
หม้อก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะครับวันนี้
กินไปเรื่อย
ชะเฮ้เฮ้ มามามา เว้าพื้นเราเว้าจังใดกะมวนแม่นบ่มีไผส่วนก้อยก็ซื้อกินเอง ไผห้ามบ่ได้ก็ร้องอย่ามาคมเหงไผก็อย่ามาเก่งใส่ขี้เหล้าโอละว่าผู้บ่าววายเศร้าดีกรี จากเว้าเล่นเรื่อยลี คำแพงคิดดีแล้วบ่ สร้างมาบอกให้เศร้าเล่าสาเนาะเศร้าเว้ากับเธอพอได้อยู่ เศร้าเล่าจังใดละไผบอกไผแต่งไปหลดเด้อแก้มแดงคำแพงเว้าบอกเขาหูให้เศร้าเล่าจังใดละเว้าไม่ก็ดูมาสร้างเว้าบ่หู เดี๋ยวแก้วหูบ่หูมือ โอละว่าผู้บ่าว วายเศร้าดีกลี จากเว้าเล่นเรื่อยลี คำแพงคิดดีแล้วบ่ สร้างมาบอกให้เศร้าเล่าสาเนาะเศร้าเว้ากับเธอพอได้อยู่ ให้เศร้าเล่าจังใดละไผบอกไผแต่งไปหลดเด้อแก้มแดงคำแพงเว้าบอกเขาหู ให้เศร้า
นี่นะครับ
ก็สิไล่เอาอยู่ ยี่สิบสามสิบสามสิบเป็นเป็นหกสิบบาทจ้า
อืม แม่แม่ขายของไปก่อนนะครับเพราะวันนี้เราจะกินโครงไก่กับ
เอา
ก๋วยเตี๋ยว
เดี๋ยวกูไปซื้อก่อนเด้อเพิ่งถามเด้อ
อืม
เดี๋ยวกูไปซื้อก่อนอ่ะบอ
อืม เนี่ย
เอาอยากได้จะมาข้ามควนไปน้ำทางนี่ก็ได้ อยากได้สารเนได้จะว่าข้ามควนไปน้ำทางบ่เศร้าเป็นยักเทีย ใครว่าสิไปซื้อให้เนาะผู้ใดอยู่สวนผู้น่ะ อีกชั่วโมงหนึ่งจะสิได้กลับมา ในเมื่อ มันไม่มีหรือมันลืมหรืออะไรมันก็ต้องไม่ได้กินวันนี้ ยังสิเอาให้ได้ยังว่าสิไปซื้อให้เอาบ่ยังว่า เมื่อยังจมไปอยู่เลยกลับรถเนี่ย แต่เล็กตัวลูกค้าแต่ปัดว่า
ก็ไม่มีให้เขาเนาะ
เอาบ่มีแม่เขาว่าบ่มีแม่เกงมันก็ว่าแต่เล็กตัวนู่นแต่เล็กก็ยังว่าสิไปซื้อให้ พวกอยู่สวนสาธารณะพุ่นน่ะ ขี่รถไปอีกสามสิบนาทีพุ่นน่ะ
อืมทุกคน อร่อยมาก เขาสั่งข้าวผัด เขาสั่งข้าวผัดใส่กล่อง
ข้าวผัดจะ จะกล้อง อะไรคะ ข้าวผัดหนึ่ง
ก๋วยเตี๋ยวแบบว่าทำเองนะครับวันนี้
ข้าวผัดใส่กล่องนี่กี้ จ้า
อืมทุกคน
ใครอ่ะโคราชเดียว
มันได้นะ
โคราชเดียวเพิ่นจ้อยตัวนี้เดี๋ยวนี้
อืม
ขนเพิ่นล้นค่ะ มาเห็บกินเพิ่น บักลาบักลาออกมายังลูก ฮะ
ถ้าแม่ทำให้อ่ะ
โคราช
ถ้าแม่ทำให้อ่ะแม่จะให้เยอะไง อันนี้คือแบบว่า ต้องทำกินเอง
เพิ่นนั่นสิได้ซื้อยามาให้กินอยู่
กินกินกินแค่แบบ กินแค่พอเราอิ่มนะครับ
สิได้ซื้อยามาใหม่อยู่เพราะว่า มันบ่มีเวลา
อืม อืม
อุ้ยไม่นะเข่าสวยสวย ดูเนี่ยพ่อหงอีกเลยเนอะ มันหมดละเข่าบางงามเลย อืม
อืมทุกคน
ฮันลากระเฮ็ดให้มันพอดีนี่นะ พ่อหุงมาอีกนะ มันหมดแล้วน่ะ
ต้องหุงอีกหม้อหนึ่ง
เอาคนกันยากเนาะ
อืม แค่โครงไก่ครับ
เออเห็นไหมนะกินนี้เหลือพอดี
อืม ไก่ละมุน
พอดีพอดี
อืม อืมไก่ละมุน
เออเดี๋ยวละส่งไข่ปลานะ มันสุกแล้ว
ไก่ละมุนครับ
แม่นาเห็นเห็นอหย่างเกาะดอกหอมอยู่นี่ปะ จะเอามาใส่ข้าวผัดแทนคะน้ามันหมด มันก็สวยดิเออคะน้าเหมือนมันเน่าอันนั้นที่เห็ดไปมันเน่า
มาถึงต้องกินข้าวก่อนครับ
อันนี้สวยๆที่จะใส่ข้าวผัดอันนี้
เพราะว่า
มันจะสวยนะเนี่ย
เดี๋ยวจะหิว
อะไร เอาหั่นหั่นไปยังบ่ เหลือไหม เออเอามา
มันกำลังแทะ โครงกระดูกนะครับ นี่ ถ้าใครอยากมากินตามอ่ะสั่งได้ ใครอยากมากินแบบว่า แม่ อยากกินไก่ละมุนขอกันได้เลยนะครับ ขอโครงไก่กันได้เลยนะ แกก็จะตักให้ ดูไก่ อืม นี่ นี่ ทุกคน กินแบบเก่งได้นะสั่งขอแกได้เลยนะ ตอนแรกลังเลว่าจะกินข้าวดีไหมแต่ว่าวันนี้ เออทำก๋วยเตี๋ยวกินเองดีกว่า อืม
เนี่ยรถน้ำบ่เห็นมาจักคันเลยมื้อเนี่ย เสียไว้แม่มันหาคันเลยหลันเป็นจังซี่
อร่อย
บ่มาจักคันเลย
ต้องมานะครับ ขอตัวไปกินก่อน
อือหยุดพร้อม